สวัสดีครับอดิศร Channel ในแนว YouTube นะครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราว เกี่ยวกับ Adsense เหมือนเดิมนะครับบัญชี Adsense นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่ผ่านกฎ YouTube แล้วนะครับ เข้า Adsense ไม่ได้นะครับพอเข้าไปก็จะ มีหน้าตาอีกหน้าตาหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่คุ้นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้มีวิธีการเข้า Adsense แบบง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับ มาฝากเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ ร่วม สร้างรายได้แล้วก็ ต่อสู้กันมานะครับจนผ่านกฎ นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือ เข้าบัญชี Adsense ยากนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับว่า วิธีการเข้าอีกวิธีการหนึ่งนั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็เข้าไปที่หลังบ้านจะเป็น Google หรือ Google Chrome ก็ได้นะครับก็กดคลิกเข้าไป นะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่า Google Adsense นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าไป ค้นหาเกี่ยวกับบัญชี Google ของเรานั่นเองนะครับ ก็พิมพ์คำว่า Google Google Adsense นะครับเข้าไปได้เลย พอกดคำว่าค้นหานะครับมันก็จะลิงก์มาหน้านี้เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับจะเห็นคำว่า ลงชื่อเข้าใช้บัญชี Adsense ของคุณนะครับ Adsense นะครับ เราก็กด ตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปสู่หน้า Adsense ของเรานั่นเองแต่ว่าพอกดเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับ หลายท่านหลายคนก็ ไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงนะครับเพราะว่าเข้ามาหน้าตาอย่างนี้นะครับเราก็ กดตรงไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นแถบสีฟ้าอย่างนี้นะครับมันก็จะวิ่งมา หน้าเดิมลักษณะอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นหน้าหลักอันนี้ผมก็บอกเลยนะครับผมทำในโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมก็จะให้ดูเป็นลักษณะ ในหน้าของจอโทรศัพท์มือถือใน ลักษณะแนวตั้งก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อ ที่จะให้เพื่อนๆได้รับชมแบบหลายรูปแบบนะครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ เราจะสังเกตนะครับ เห็นว่ามีขีดสามขีดด้านบน ตรงโลโก้ของเราฝั่งขวามือนะครับให้เราคลิกลงมา แล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำให้หน้าโทรศัพท์ของเราคล้ายกับหน้าคอมพิวเตอร์นะครับก็คือ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับตรงที่มีรูปตารางนะครับเราก็คลิกเครื่องหมายถูกเข้าไปตรงนั้นนะครับโทรศัพท์ของเราก็จะเป็นลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับคอมหน้าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับท่านใดที่ทำในคอมพิวเตอร์ก็ ทำได้เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้ เราก็เลื่อนขึ้นมาดูได้นะครับ พอเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับเราจะเข้าหน้าหลักบัญชี Adsense ของเราได้อย่างไร เราจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า Adsense นะครับ ตรง มุมล่างของโลโก้ช่องของเรานั่นเองนะครับที่ เขียนคำว่า Adsense นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีรูปตารางแล้วก็ ขีด เครื่องหมายขึ้นไปอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้แหละครับเราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับกดคลิกเข้าไปเลย เพื่อที่จะเข้าไปสู่หน้าหลักของบัญชี Adsense ของเรานั่นเองนะครับสำหรับท่านใดที่ เข้าบ่อยๆนะครับมันก็จะลิงก์เข้ามาเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เข้าก็ต้อง ลงชื่อเข้าใช้ก่อนนั่นเองนะครับเห็นไหมครับก็จะเข้ามาสู่หน้าหลัก ของเรานะครับแสดงรายได้เป็นแถบสีน้ำเงินนั่นเองนะครับตรงนี้เข้ามาง่ายๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาเจอหน้าต่างอย่างนั้นแล้วเข้าไม่เป็นนะครับ ก็ มาดูเลยนะครับว่า ใต้โลโก้ของเรานั้นจะมีคำว่า Adsense อยู่กดคลิกเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวจะย้อนกลับมาให้ดูนะครับเห็นไหมครับเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเป็นหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะเป็นลักษณะ หน้าเต็มอย่างนี้นะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับตรงคำว่า Adsense นั้นนะครับก็จะลิงก์ไปสู่หน้าหลักบัญชี Adsense ของเราโดยอัตโนมัตินั่นเองอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับสำหรับท่านใดที่ประสบปัญหาอยู่ก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เราจะเห็นว่านะครับการเข้าหลังบ้านนะครับ การเข้า Adsense นะครับก็มี หลากหลายวิธีนะครับ บางทีเราเจอหน้าต่างที่ไม่คุ้นเคยนะครับเราก็ เข้าไม่ได้นะครับ ซึ่งหลายท่านหลายคนอาจจะมีหลายบัญชีนะครับก็ไม่สามารถ ที่จะเข้าได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่ในปัญหาของแต่ละท่านนะครับบางทีก็ขึ้น ปัญหาก็เกิดจาก ระบบนะครับบางท่านก็ปัญหาก็เกิดจากการที่เรา ลืมอีเมลลืมรหัสนะครับก็มีหลากหลายปัญหาที่เข้า Adsense ไม่ได้นั่นเองนะครับวันนี้ก็หวังว่านะครับ คงจะได้รับสาระและก็เทคนิคดีๆนะครับจากช่องอดิศร Channel ในแนว YouTube นะครับก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอดิศร Channel ในแนว YouTube ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
อย่าลืมกด subscribe และก็ กดกระดิ่ง ชอบกดไลค์ใช่กด love ให้กับช่องอดิศรชาแนลด้วยนะครับ